คุณพี่แหม่ม ที่ ถูกรางวัลแล้วให้รางวัลพิงด้วย ขอให้ถูกหวยทุกรอบ ทุกรอบ ทุกรอบ <laughs> พูดไม่ถูกปลาบปลื้มใจ ขอบคุณพี่แหม่มค่ะ ขอบคุณ ที่ ถูกหวยและให้รางวัลพิงค์ค่ะ คุณ ขอให้ลูกค้าฉันถูกหวย ถูกหวยร่ำรวย พี่แหม่มขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณความสุข ความรู้สึกดีๆ ที่มาได้พบเจอกัน